เจ้าอะไรมาด้วยทิพย์มณฑา ไหนขอพี่ดูสิ
พี่ทิณวงศ์ พี่ทิณวงศ์
ออกไป เจ้าจะฆ่าเราใช่ไหม
ไม่นะพี่คะ เราไม่ได้จะฆ่าพี่ทิณวงศ์
ไม่ เราจะไม่ให้อภัยเจ้าอีกแล้ว ทิพย์มณฑา เจ้าคงไม่ใช่นางแก้วของเราแล้ว ทิพย์มณฑา เราจะไปจาก เจ้า
พี่ทิณวงศ์
ปล่อยเรา
พี่ทิณวงศ์อย่าไปไหมคะ
เป่าปีอ แทนสำเนียง เสียงเจ้าจง เฝ้าหลง รัก ทินวงศ์